เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม BlackCloverM นะครับวันนี้ก็อยู่กับ BLUECHANEL เนาะ หลังจากที่เมื่อคืนลงคลิปไปนะครับสุ่ม20 ตัว แล้วเล่นไปนะฮะจนถึงแบบที่4มั้งแบบประมาณ 3-4 ทุกคนรู้สึกว่ามันเล่นยาก เล่นไม่ไหวนะสำหรับใครที่จะเล่นเนาะช่วงแรกนะครับ แนะนำให้หาตัว damage ก่อนนะมันจะมีตัว damage นะครับซึ่ง คอยช่วยแบกเราได้ดีเลยนะนั่นก็คือนะครับ ยามินะครับผมนี่เลย ในส่วนของการอัญเชิญนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะมาเปิดตู้นี้กันเนาะแล้วก็หาเป็นยามิถามว่าทำไมต้องเป็นยามิชุดพละนะครับ เพราะว่า dungeon ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีระบบชนะทางแพ้ทางเนาะน้ำชนะไฟนะครับไฟชนะธาตุดินเนาะแล้วก็ดินเนี่ยนะชนะธาตุ ฟ้านะครับเนี่ยก็จะวนกันอยู่3ธาตุเนาะฉะนั้นอ่ะ ดันแรกๆนะครับผมมันก็จะเป็นในส่วนของดันไฟซะส่วนใหญ่นะมันก็จะช่วยผ่านได้ค่อนข้างดีนะครับก็เป็นตัว damage หรือจะใช้เป็น ในส่วนแอตตาก็ได้แอตตาเนี่ยประมาณบทที่4ขึ้นไปมั้ง4 5อะไรประมาณเนี้ยเริ่มได้ใช้แล้วนะครับแต่ช่วงตัวแรกๆที่ลงดันหาของลวงอะไรต่างๆอ่ะ เอาเป็น ในส่วนของ ยามิชุดพละนะฮะก็ พยายามหาให้ได้เนาะซึ่ง หาค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ <laughs> ID ผม2 ID เมื่อคืนนั่งรีนั่งเล่นไปก็ไม่ได้เลยนะครับเลยไปจัดมาเนี่ยตู้นี้เพื่อนๆถ้าเป็นไปได้นะพยายามหานะครับ2ตัวจากตู้นี้เพราะว่าเดี๋ยวนะครับเราจะได้กุญแจเป็นกุญแจ quest ภารกิจเนาะ เอาไว้นะครับไปเลือกตัวที่ต้องการอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็สรุปว่า ตู้นี้นะ3ตัวเนี่ยหาพยายามหาให้มันได้2ตัวนะครับแล้วก็ ไอตัวแบนเชิญเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของ ตัวประมาณนี้อยู่เนาะซึ่งนะฮะตัวที่เราจะหาในตู้เนี้ยก็จะเป็นโลตัสนะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีก็คือมาร์ทนะครับเพราะว่ามันเล่นคู่กันเนาะทีนี้นะครับถ้าเกิดใครที่ ขี้เกียจรีขี้เกียจหาบอกเฮ้ยผมอยากเล่นง่ายๆช่วงแรกแต่ถ้าใครเติมเยอะอาจจะแบบว่าไม่ต้องรีหาก็ได้เปิดเล่นไปเลยเนาะซึ่งนะฮะ ช่วงแรกใครที่เป็น สายฟรีสายเติมน้อยเรียกว่าฟรีดีไหมเอาเรียกว่าแบบไม่ค่อยได้เติมแล้วกันเนาะเติมน้อยๆนะหรือว่าเติมบ้างนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหลังอะตู้มันจะเป็นประมาณตู้ season เราค่อยไปหนักช่วงหลังก็ได้นะครับ อันนี้ผมไปซื้อ ID มานะเป็น <laughs> อันนี้ครับ เวล2นะ ID ไก่001นะซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับรอแค่24ชั่วโมงนะซึ่งเขาบอกว่าคนที่เขาเพิ่งรีได้นะผมก็เลยไปซื้อมานะครับก็เดี๋ยวอีก20ชั่วโมงผมก็เปลี่ยนชื่อได้แล้วนะแล้วก็ ตัวที่เขาเปิดมาได้นะอันนี้ก็คือ30ใบเนาะ30ใบนะครับก็ได้ SSR มา2ตัวตัวนี้เปิดตัวแรกเนี่ยตัวแรกเราจะได้คนนี้ทุกคนนะชาร์ลอตนะครับไม่ต้องตกใจเนาะจากนั้นเนี่ยก็ไป อันนี้ได้ในส่วนของยามิมานะแล้วก็ มิโนซ่ามานะซึ่งนะครับ มันจะมีอันนี้อีกนี่เพื่อนๆนะมันจะมีในส่วนของมาดูที่ช่องเก็บนะครับ ไอเทมใช้งานเห็นไหมอันเนี้ยนะครับเราสามารถไปเปิดประตูได้ว่าเราอยากได้ใครเนาะแล้วก็ทำ quest ทำกิจกรรมนะครับซึ่ง ไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเลือกตัวไหนไปแล้วไอ้ตัวนั้นเราดันเปิดได้เนี่ยเราสามารถ reset ได้นะซึ่งอันนี้ผมน่าจะหาในส่วนของตัวแอตตาเนาะ แล้วเดี๋ยวอันเนี้ยเราไปสุ่มกันนะว่าผมจะได้โลตัสหรือเปล่านะสำหรับ200 roll เนาะหรือว่าสุ่ม20 รอบนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามีเพชรด้วยนะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปอัญเชิญกันดีกว่านะเพื่อนๆเนาะนะฮะอัญเชิญตรงนี้กันนะครับ แต่ว่าก่อนที่เพื่อนๆจะอัญเชิญตรงนี้ได้นะเพื่อนๆต้องไปจบบทที่1ก่อนนะครับซึ่ง การที่เราได้ในส่วนของตัวยามิมาเนี่ยนะครับทำให้เราเล่นบทที่1ได้ค่อนข้างง่ายอาจิมมาเลยเห็นไหม ก็จะต้องเล่นนะครับนี่ ตรงนี้นะจนจบ quest นี้แล้วก็จะเปิดให้เรานะครับไปเดี๋ยวลองไปเล่นดูนะครับ ซึ่งอันนี้ผมอัพยามิไปแล้วเวล27นะก็แบกได้ค่อนข้างดีเลยครับใช้ตัวแค่นี้แหละ นะครับผมแล้วก็กด auto เลยครับไปฟาร์มเลยครับผม มาแล้วครับ ตรงนี้เพื่อนๆถ้าเกิดใครขี้เกียจดูแอนิเมชันนะเพื่อนๆสามารถเอาแอนิเมชันออกก็ได้นะครับนี่จะเป็นแอนิเมชันเต็มเนาะ ใครที่แบบว่ารีหาเล่นไปสักพักนึงแบบโอ้โหไม่อยากชมแอนิเมชันละ <laughs> อยากเอาออกเลยกัน มันจะออกได้แบบครึ่งหนึ่งนะทุกคนไม่ได้แบบว่าเอาออกจนหมดนะก็อันนี้คือแอนิเมชันเต็มนะ เห็นไหม skill ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ยามิมาแล้วครับเดินเข้ามาโอ้โหกระทืบเท้าครับผมแล้วยังไงครับ จังหวะนี้ครับผมมาแล้วครับผม skill เข้าไปครับปึ้มให้ฮะ เรียบร้อยนี่เป็น skill เป้าเดี่ยวนะ skill ulti skill 3จะเป็น skill เป้าเดี่ยว skill 2จะเป็น skill หมู่นะครับ นี่อันนี้ก็เปิดมาแล้วครับของพระเอกนะนี่ครับผม แอสตาครับ ฟันย่อยครับผมนี่ไปเลยนะครับ เรียบร้อยฮะตายหมดครับ แต่ว่า wave เนี่ยมันจะมีด้วยกันอยู่ประมาณ3 wave นะทุกคนนะก็ใครที่ขี้เกียจรู้สึกเฮ้ยพี่มันนานนะกด เอา เป็นแอนิเมชันแบบ สั้นก็ได้นะครับมันก็จะทำให้ เคลียร์ค่อนข้างเร็วหน่อยเนาะนะครับนี่เห็นไหมฟันไปแล้วป้าบมาให้ครับโอ้โหค่อนข้าง อันนี้คือขนาดเรามีตัว damage นะแล้วเพื่อนๆลองคิดดูดิ ซึ่งผมเล่น ID นะ ID แรกที่ผมเล่นเลยนะผมมีโลตัสกลับมานะครับ โลตัสก็คือตัวไอ้ตัวผู้ชายเนาะที่มันเป็นฝั่งตัวร้ายเนาะนะฮะในช่วงต้นเรื่องอ่ะ มันเป็นตัว debuff นะครับแล้วมาเนี่ยมาเป็นตัวแท้งนะซึ่ง โอ้โหมีแค่ตัว debuff กับตัวแท้งไม่มี damage เล่นยากจัดเลยครับผม ก็แนะนำว่านะครับช่วงแรกเนี่ยให้เพื่อนๆนะหาตัว damage นะครับถ้าเกิดปั้นเนี่ยปั้นตัว damage ปั้นยามิไปก่อนเลยแล้วถ้าเกิดสมมติได้ยามิมานะปั้นยามิไปก่อนนะครับแล้วก็ ตัวที่2เนี่ย ค่อยเป็นตัวนะครับ debuff เนาะเนี่ยนะครับก็คือ เป็น attacker เห็นไหมเป็น attacker เป็น debuff เนาะแล้วค่อยเป็นแท้งเป็นตัว heal ที่หลังเลยนะ support เนี่ยนะ เพราะช่วงแรกตัวที่ผมได้มาเนี่ยคือช่วงหลังได้ใช้แน่นอนนะช่วงประมาณแบบเดี๋ยวคิดว่า map 4น่าจะได้ใช้อยู่ นะครับซึ่งไอ้ map แรกๆเนี่ยนะครับเราไม่ต้องไป heal หรอกจริงเวลเราน้อยนะ heal ไปก็ไม่ได้แรงขึ้นเท่าไหร่นะครับ ขนาด damage เรายังเบาเลยทุกคนนะเราจะเอา heal มาจากไหนนะครับ เดี๋ยวไปฟาร์มของอะไรพวกนี้เดี๋ยวเขาได้ใช้เนาะนี่นะครับก็ เคลียร์ไปเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมนะฮะมาเคลียร์บทหนึ่งให้ดูนะแล้วก็เคลียร์เดี๋ยวจบตานี้เดี๋ยว ข้ามไปเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมไปนั่งเก็บเวลแป๊บนึงนะแล้วก็เดี๋ยวมาสุ่มกันนะว่า20ใบเนี่ยนะครับว่าจะออกโลตัสไหมแล้วก็ออกสวยๆไหมนะครับซึ่ง ใครที่แบบว่างบน้อยจัดมาประมาณนี้ก็ได้เนาะนะครับก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะ อันนี้100เดียวนะ ID แค่100เดียวเองได้ประมาณนี้เลยทุกคนแล้วก็เสียค่ากลางนะครับแนะนำว่า ซื้อ ID ทุกครั้งควรกลางนะครับค่ากลางอยู่ที่30บาทเองก็หมดไป130บาทเนาะ นะครับหรือใครที่แบบว่าโอ้พี่ผม ขี้เกียจมานั่งเล่นต่อผมขอแบบว่า มาถึงมีตัวครบเลยได้ไหมนะครับก็จะอีกเหรียญราคาหนึ่งก็พยายามหา ID เนาะตัวที่ครบๆเลยเนี่ย แล้วเล่นได้ยาวๆก็น่าจะเป็นยามินะครับแอตตานะครับผมแล้วก็ โลตัสนะโลตัสกลับมานะครับใช้4ตัวเนาะ นะครับโอเค แล้วก็ใครที่เล่นแล้วนะครับอยากเติมแพ็คนะครับนี่เลยครับผม Power Pay Powerful Payment นะครับบริการรับเติมเกมนะครับ Black Clover นะก็ ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับเติมได้ตลอด24ชั่วโมงนะทักไปแล้วนะครับ เลือกแพ็กเกจเสร็จแล้วนะตอนเขาจะมีก่อนที่จะกดยืนยันนะแพ็กเกจที่เลือกนะครับ ยังไงก็ฝากกันสักนิดนึงนะช่วยสนับสนุนนะฮะสตรีมเมอร์นะครับ BLUECHANEL สักนิดนึงนะเรียกชื่อ BLUECHANEL ชื่ออยู่ข้างบนข้างบนเลยประมาณเลื่อนลงมาคนที่4คนที่5นี่แหละครับผมยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมไปเก็บในส่วนของ ดันให้ครบนะแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกาชากันครับว่า200โลสำหรับ ID เนี้ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะก่อนที่จะ ไปเก็บนะฮะเพชรแล้วก็ลุยกันยาวๆนะว่าเราจะได้ตัวอะไรมาเพิ่มกันอีกบ้างนะครับผม เอาละครับเพื่อนๆก็เรียบร้อยไปเคลียร์มาแล้วบอกเลยว่าเร็วกว่าเมื่อวานเยอะนะ มียามีช่วงต้นเกมเนี่ยนะครับเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยไปครับผมในส่วนของการสุ่ม10อัญเชิญนะครับเนี่ยตรงนี้เนาะก็สุ่มไปนะครับ ครั้งแรกเขาจะสอนแล้วนะแต่ว่ามืออย่ารัวทุกคนมืออย่าลั่นนะครับ เข้ามานะฮะก็จะเจอกับพ่อมดนะถ้าเกิดพ่อมดลืมตาแน่นอนนะครับได้ SSR แน่นอนนะ ขึ้นอยู่ว่าเราจะได้กี่ใบเนาะก็เมื่อวานที่ผมเจอสูงสุดเนี่ยอีก ID หนึ่งนะของผมนะ3ใบนะเรากดข้ามไปเลยนะ นะครับตัวที่เราจะหาหลักๆของเมหลักตู้นี้ก็คือโลตัสนั่นเองนะครับผม ซึ่งนะครับตู้แรกก็น่าจะได้แบบนี้กันทุกคนมั้งแล้วนะครับเขาก็จะบอกว่า อัญเชิญใช่ไหมนะครับเขาจะให้เราบันทึกผลนะครับเนี่ยเขาจะสอนเราบันทึกผลนะว่าถ้าเกิดเราชอบอันไหนมากที่สุดเนี่ยให้กดบันทึกผลไว้ก่อนนะแล้วก็ยืนยันนะครับอย่าไปยืนยันอีกทีนึงถ้าเกิดยืนยันอีกทีนึงเนี่ยนะครับมันก็จะเหมือนกับว่าเลือกกันนั้นเนาะ เดี๋ยวเราก็สุ่มต่อนะ20 ครั้งนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับตรงนี้ไม่ดูแล้วนะเพราะว่าเราได้แน่ๆอยู่แล้วนะสีม่วงแน่แน่นอนนะครับ ได้ตัวอะไรครับผม ซิว่าครับผม ซิว่านี่ยังไงผมก็ไม่เลือกนะผมเกลียดทรงผมมันฮะ <laughs> ดูทรงผมมันนี่นะครับตั้งแต่ดูการ์ตูนแล้วแบบไม่ชอบเลยนะก็ไม่เป็นไรเนาะ ครั้งที่3ใช่ไหมไปครับผม ขอเหมือนเดิมได้ไหมแบบเมื่อคืนแต่ไอดีนี้มันดูดีกว่านะนะฮะ
野蛮なお客には帰ってもらおう。
ขอโอ้ยปลาเถื่อนใช่ไหมใช่ยาใช่ไม่ใช่นะครับเป็น
私が仕切らせてもらうよ。
แจนนะครับผม วันเจนเราไม่เอานะก็ไปต่อครับเพื่อนๆ เมื่อคืนผมก็เสี่ยวเหมือนกันนะสุ่มไปกว่าจะเจอโลตัสอะไอ้ดีโน้นอะ10กว่าเลยเพื่อนๆนะเกือบ14มั้งเนี่ยกว่าจะออกนะออกยากเหมือนกันนะ แล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแบบไอ้ตัวที่แบบออกแล้วเนี่ยชอบออกรัวๆเนาะนะครับอันนี้คือแบบเกลือจัดเลยนะ <laughs> มีตัวแจกตอนต้นเกมที่แบบเขาให้มากันซ้ำอีกนะ ไปม่วง3โชว์อีกหน่อยแล้วคลิปนี้นะฮะ
野蛮なお客には帰ってもらおう。
แขกผู้ป่าเถื่อนนะครับเหมือนเดิมนะวันจันทร์นะครับผมแล้วก็ใครนะครับที่ชอบเกมนี้เนาะอยากให้ทำเกมนี้ต่ออีกนะฮะก็ฝากกันช่วยกันกดไลค์ช่วยกดหัวใจหรือว่าคอมเมนต์เลขหนึ่งอะไรมาก็ได้นะครับจะได้รู้นะ
私
ว่ามีเพื่อนๆในช่องเราเนี่ยนะครับเล่นเกม Black Clover M เหมือนกันนะ ฮะผมไม่ได้แบบว่าเล่นไปอยู่คนเดียวนะ
おじさんの力が
คนแก่มาแล้วทุกคนเนี่ยถ้ามันขึ้นว่าคนแก่เนี่ยแสดงว่าใช่เลยนะครับนี่เลยแต่ว่า
おじさんの娘が3 人いてね。
ยังไม่สวยเท่าไหร่นะสำหรับ debuffer ตัวนี้เนาะซึ่งผมอยากได้ที่แบบว่ามันออกมา2ตัวนะครับ แต่ว่ามีตัวนี้ก็ใช้ได้นะไอตัวเนี้ยใช้ได้เลยนะครับตัวสีฟ้าเนี่ยใครที่ไม่มีนะครับไม่มีมาเนาะก็เอาตัวน้องตัวฟ้าเนี่ยเป็นตัวแทงได้อันนี้ผมบันทึกผลเลยนะครับ เห็นไหมพอบันทึกผลแล้วเนี่ยนะครับ อ่ะก็อัญเชิญเข้าไปครับผม ทีนี้แบบว่าถ้าสมมุติเราสุ่มไป20อันแล้วเนาะเราก็จะกลับมาเลือกนะครับตัวนี้ของเรานั่นเองนะครับผม ไม่ออกเลยเหรอเฮ้ย
強い者が
ทำจริง
生き残る。弱い者は。
นี่ก็จะเป็นมานะครับเป็น SNR เหมือนกันเนาะ แต่ที่ผมสุ่มไปเมื่อคืนตัวเนี้ยผมไปสุ่มอีกตัวหนึ่งอ่ะเห็นไหมพอเรากดบันทึกผลเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดเราเอาแล้วกดบันทึกซ้ำแต่ถ้าเกิดไม่เอาเรากดย้อนกลับนั่นด้วยนะแล้วก็ไปสุ่มต่อครับผม เหมือนจะไม่มีนะเหมือนจะไม่มีแบบว่า ได้จากอันเนี้ย ม่วง2อันแต่ว่าได้2 ตัวเนาะส่วนใหญ่มันจะเป็นการ์ดนะทุกคนนะเป็น skill เนาะ
見せてやる。王族シルバ家の力を。
การ์ด skill นะครับ
私が議員。
ซิลว่ามาอีกแล้วนะครับผม มีใครเล่นแล้วชอบทรงผมมันไหม <laughs> ตั้งแต่ในการ์ตูนแล้วนะผมแบบหามันต้อง ยังไงวะเนี่ยทำผมทรงนี้ได้นะครับโอ้โหอันนี้ ID นี้แบบว่าคงน่าจะได้มาช่วยมาช่วงต้นเกมแล้วนะครับอยากช่วยฉันวิจัยเหรอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องผมจำชื่อน้องไม่ได้นะ แต่ไม่อยากได้นะ ID หลักมีด้วยนะตัวนี้นะครับ ID ที่แล้วนะ มาครับเพื่อนๆไปเลยครับไปกันต่อครับผมม่วง2หน่อยเร็ว แล้วก็นิ่งเลยครับไม่ออกมานะ ไม่ดิ้นมาเลยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ หัวหน้าหน่วยนะครับผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะแต่รู้สึกว่าชอบวาดรูปเป็นชีวิตจิตใจเลยนะ ไปครับเหลือ10โลทุกคนนะฮะอีก10โลอีก10โล ก็ไม่ออกนะไม่ออกเลยนะ อันนี้ไม่ออกเลยนะครับ โอ้โหอันนี้ไม่เอาเลยนะ ตัวนี้ถามว่าเก่งไหมพอเล่นได้นะครับพอเล่นได้แต่ว่ามันช่วงต้นเกมเราอยากได้แบบว่า ดีๆหน่อยนะ perfect perfect นะทำให้มันเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วไม่มีม่วงมีเล่มเดียวด้วยนะ ครับก็ซ้ำอีกโอ้โหดวง เนี่ยถึงบอกนะว่าใครที่แบบบางคนเนี่ยนะครับถ้าเกิดมือเกลือเนี่ยบางทีก็เกลือตลอดเลยนะ จริงนะทุกคนนะมันแบบว่าไม่ออกอะไรมาดีๆเลยนะ สำหรับใครที่แบบว่ารีหาแล้วแบบ ได้แต่ตัวดีๆเนี่ยไม่รู้เขาทำบุญด้วยอะไรนะบางคนเนี่ยเชื่อไหมเปิด10 โลอ่ะ SSR 3 ตัวโอ้โหเพื่อนๆแล้วเป็นตัวในตู้ทั้งนั้นเลยเป็นแบบว่ายามินะครับ นิโมซ่าเนาะแล้วก็ ตัวพระเอกของเราแอตตาเนาะนั่นนะแบบ เฮ้ยดวงแบบจะดีไปไหนครับเนี่ย
王族シルバ家の力を。
แบบนั้นก็มีนะเพื่อนๆนะลองไปหาดูนะถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากได้ดีแต่ว่าราคา มันก็จะสูงหน่อยนะอันนี้ก็ไม่เอาเหมือนเดิมนะครับไปเหลืออีก4 ครั้งนะขอแค่2ม่วงขึ้นไปแล้วก็มีโลตัสนะครับถ้าไม่มีเดี๋ยวเราก็กลับไปเอาอันที่เราบันทึกไว้เล่าแรกแหละ ฉะนั้นเนี่ยใครเจอโลตัสเนี่ยครับโลตัสออกค่อนข้างยากเนาะแนะนำว่าคุณเจอคุณกดบันทึกไว้เลยนะครับ นะฮะฉันทำของตัวนี้มันใครเนี่ยโอ้โหไอตัวร้ายนะครับ ไปไกลๆเลยได้ไหม ไปครับผมอีก5 ครั้งครับ ไอ้นี้นี่ผมว่าติดบั๊กแล้วนะเนี่ย
素晴らしい絵が描けそう。
<laughs> ผมว่าติดบั๊กแล้วนะมันไม่ออก2เล่มเลยทุกคนมันออกเล่มเดียวตลอดเลยนะ สีม่วงอ่ะ มันคงจะไปออกตรงไอ้ตอนต้นเกมหมดไปแล้วเนาะนะฮะเพราะว่าได้ยามิมากับนิโมซ่าเนาะ เนี่ยปกติมันจะแบบพลิกพลิกพลิกเป็นม่วงให้เรานะนะฮะก็ฉะนั้นนะครับ ใครที่แบบขี้เกียจรีหาก็อาจจะเล่นยาวๆไปก่อนก็ได้นะ แบบพี่เดี๋ยวผมเล่นยาวๆแล้วกันนะครับแบบว่าเล่นไอดีแบบ คือเอา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาเมลที่ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้มาผูกแล้วก็แบบว่าหาเล่นไปได้เลยนะครับอ่ะมาไหม มาไหมมาไหมมาไหม ไม่ใช่นะครับเนี่ย แล้วก็เราจะสุ่มได้แค่2ครั้งเท่านั้นนะ นี่นะครับอีก2ครั้งไปครับผมครั้งที่18 19แล้วครับเหลือครั้งเดียวนะ นี่2ม่วงนะ2 3 2หรือ3ทุกคน
紅蓮の炎で燃え尽きよ。
โอ้แต่ว่ามันเป็นตัวนี้ดิไม่อยากได้ตัวนี้
グレンの獅子王団長。
ก็คือเดินออกมาเยอะด้วยนะรอบนี้ เนี่ยถ้าเกิดว่า ผมได้นะครับผมได้ตัวนี้กับการ์ดไปเนี่ยโอ้โหมันน่าจะดีมากเลยนะ สำหรับนะครับไอ้ตัวการ์ดเนี่ยโอ้โหไม่ได้จริงๆทุกคน มันจะออกแบบดีๆแบบ perfect ให้เราไม่ได้ใช่ไหม <laughs> นะครับอ่ะมาดูกันว่ารอบสุดท้ายได้กี่ใบเนาะ3ใบได้ไหม2ใบแล้วกัน ใบเดียวนะครับผมก็ นะครับ บอกแล้วว่าโลตัสมันออกยากนะเห็นไหม20 โลเนี่ยออกรอบเดียวนะครับผม ส่วนใหญ่ใครที่แบบว่า ดวงซวยจัดนะครับ เขาถึงยังไม่ผูกไอดีกันที่หลังเนาะ นี่ผมกดยืนยันผลนะครับแล้วก็เลือกอันนี้นะอันที่เราเลือกเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับไปครับ เราก็จะได้เสร็จเรียบร้อยนะแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ไปกดรับของรางวัลดูมีอะไรบ้างครับผมกดรับไปก่อนเนาะ เมื่อกี้มีปิดปรับปรุงเซิร์ฟไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากเปิดอีกนะ เห็นไหมเปิดไปแค่30ถ้าเกิดอยากเปิดอีกนะครับใช้เพชรซื้อก็ได้ นะหรือเพื่อนๆนะครับจะเก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นก็ได้นะแต่ผมขอลองซื้อให้ดูรอบนึงแล้วกันนะ แล้วก็อัญเชิญเลยครับผมไปครับ อันนี้เราต้องลุ้นแล้วนะ ลืมตาเลยลุงลืมตาหน่อยลืมตาหน่อย ลืมตาเลย เกลือนะฮะ เกลือในเกลือเพื่อนๆ ก็ไม่เป็นไรเนาะที่เหลือก็ไปเล่นนะครับเล่นเนื้อเรื่องไปเก็บดันไปเรื่อยๆ นะครับมีถามว่ามีตัวไหนใช้ได้บ้างตัวนี้ใช้ได้อยู่นะตัวนี้ดีนะครับ ตัวนี้ดีอยู่ตัวนี้ดีอยู่ใช้ได้อยู่นะครับ40แล้วเห็นไหมก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรที่ได้เล่นบ้างเนาะ จอมเวทของเรานะครับตัวแรกที่อัพเนาะก็คือตัวนี้แหละนะครับยามินะครับ
おい小僧、出番だ。
เพิ่มเลเวลไปเลยนะเพิ่มไปเลยนะครับเพิ่มไปสัก30ก่อนนี้แหละ ผมเพิ่มไป30นะแล้วก็เดี๋ยวตัวต่อไปที่ผมจะเพิ่มก็คือ
おじさんも娘が3人いてね。
นี่ฮะ ตะลุงโลตัสนะครับเลเวลสูงสุดนะสูงสุดได้6เองนะครับไม่เป็นไรเนาะ6ก็6นะครับ เดี๋ยวพอเราไปเล่นเนี่ยมันก็จะ drop ของต่างๆนะครับผมเดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นดันเดินเนื้อเรื่องเนาะแล้วก็ไปสู้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะใครที่เล่นนะครับพยายามมาเคลียร์ quest เคลียร์ภารกิจให้หมดให้ครบนะครับมันจะเล่นได้ง่ายขึ้นมากจริงๆนะครับอันนี้ก็จะไปหน่วยกระทิงดำนั่นด้วยนะไปครับไปคุยกับยามินะครับแล้วก็ เดี๋ยวน่าจะมี quest ต่อสู้แหละแล้วก็เดี๋ยวไปเปิดนะครับไปเล่นเนื้อเรื่องที่2นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคล้ายๆคลิปเมื่อคืนนะครับ <laughs> มาสุ่ม20 โลให้ดูแต่ว่าอันเนี้ยนะครับเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจของเพื่อนๆนะว่า จะเล่นนะจะเล่นเองแบบเมื่อคืนแบบที่ผมเล่นนะครับหรือว่าคุณจะไปซื้อ ID เนาะ ถ้าซื้อ ID ก็อย่างที่บอกนะว่าควรนะครับควรอย่างยิ่งในการกลางทุกคนนะ สำคัญมากๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวโดนโกงเนาะแล้วก็หาตัว damage นะครับสักตัวหนึ่งซึ่งตัวแรกที่แนะนำเนี่ยก็ยามินะหรือว่าใครจะหายามิคู่แอสตาเลยก็ได้นะครับ แล้วตัวสุดท้ายเนี่ยนะก็ไปเลือกเป็นแบบว่าไปเอาน้องมิโมซ่ามาก็ได้เนาะจาก กุญแจ quest นะครับเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นไปนะเดี๋ยวเกมเขาจะปลดล็อกไปให้เรื่อยๆนะครับ คุณได้กุญแจ quest มาเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะเนี่ยที่รูปล็อกอยู่นะแล้วก็ทำภารกิจทำ quest ต่างๆเนาะนะครับผม นะครับอันนี้เขาก็จะสอนนะเรื่องต่างๆของเรานะครับ ก็ใครอยากให้ stream เกมนี้พิมพ์เลข2แล้วกันนะจริงๆก็อยาก stream เหมือนกันนะครับวันนี้แต่ว่า มีในส่วนของ Summoner War นะเดี๋ยวถ้าทันเดี๋ยวมา stream ด้วยนะครับโอเค คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะลาไปเลยแล้วกันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบฝากคนละ1ไลค์1 Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับผม